ผู้สื่อข่าวรายงานจากจังหวัดปราจีนบุรี ที่โรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรจัดงานเฉลิมฉลองครบรอบ 84 ปี แห่งการสถาปนาอย่างยิ่งใหญ่ โดยในช่วงเช้ามีพิธีทำบุญตักบาตรบวงสรวงและรำถวายแด่ท่านเจ้าพระยาอภัยภูเบศรหรือชุ่มอภัยวงศ์ ใช้ขบวนนางรำคณะกองยาวเป็นเจ้าหน้าที่แพทย์พยาบาลพนักงานทั้งหมดของโรงพยาบาล
ท่านเจ้าพระยาอภัยภูเบศรเป็นลำดับต่อไปครับ
จำนวนมากกว่า 100 คนนำขบวนโดยแพทย์หญิงชนิตาสยุมภูริจินันท์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรเป็นหัวหน้านางรำถวายและบวงสรวงด้วยตนเองเพื่อเป็นการรำลึกถึงบุญคุณของท่านที่ทำให้มีโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรในวันนี้ณตึกเจ้าพระยาอภัยภูเบศร จากนั้น ได้มีพิธีเปิดการประชุมวิชาการทางการแพทย์แผนไทยอภัยภูเบศรครั้งที่
ครับเป็น การไป ตัมปัญญัง
2ควบคู่กับมหกรรมคุณภาพโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศร
สาลีนัง พระ ตังวะลัง
โดยมีนางจารุณีกาวิน
อาคาตา
รองผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรีกล่าวต้อนรับ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย ให้อยู่ร่มเย็นเป็นสุข
ดร. นายแพทย์โสภณเอี่ยมสิริถาวรผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุขเขตสุขภาพที่ 6 เป็นประธานในพิธี
มาโดยตลอด จึงได้มาพร้อมกัน ณสถานที่นี้เพื่อน้อมสักการะ
นอกจากนี้ยังได้เยี่ยมชมอาคารสกัดสมุนไพร
ดวงวิญ ราชการกระทรวงสาธารณสุขเขตสุขภาพที่ 6 ที่ท่านได้กรุณาให้เกียรติเดินทางมาเป็นประธานในการ
ดร. เภสัชกรหญิงสุภาพรปิติพร เลขาธิการมูลนิธิ โรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรกล่าวว่า
ประชุมวิชาการ นะครับ
ท่านเจ้าพระยาอภัยภูเบศร
ก็ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับ
เป็นผู้สร้างตึกเจ้าพระยาอภัยภูเบศร
หลังจากที่ท่านร่วมรับประทานอาหารนะครับ
ด้วยความรักชาติรักแผ่นดินของท่าน
จะ ในนามของโรงเรียนผู้จัด
เป็นแรงบันดาลใจ ในการริเริ่มการพัฒนายาจากสมุนไพร
นะครับซึ่งท่านเป็นอดีตท่านผู้อำนวยการ
ให้กับประเทศไทย
ของโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศร
จะมีผลิตภัณฑ์สมุนไพรในวันนี้
นะครับ ตลอดทั้งท่านดร.เภสัชกรหญิงสุภาพรพิธิกรเลขาธิการมูลนิธิโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศร
โดยได้ใช้โลโก้เป็นตึกเจ้าพระยาอภัยภูเบศร อันเป็นสัญลักษณ์ ของการต่อสู้กับลัทธิล่าอาณานิคม
และคณะแพทย์ที่
ซึ่งเหมือนกับการต่อสู้
ได้กรุณาให้เกียรติ
ของยาสมุนไพรเพื่อการพึ่งพาตนเองของไทยกับยาฝรั่ง
มาร่วมนะครับในพิธีในช่วงนี้ ให้เป็นไปด้วยความ
ที่เราพึ่งตนเองไม่ได้เลย
เรียบร้อยดีนะครับในการที่จะขอขอบพระคุณมาน้องสานี้เป็นอย่างสูงครับสุขภาพร่วมกันนะครับ
ในโอกาสครบรอบ 84 ปีของโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรนี้ เราขอน้อมรำลึกถึงท่านและจะมุ่งมั่นให้มียาสมุนไพรเพื่อการพึ่งพาตนเองต่อไป สำหรับตึกเจ้าพระยาอภัยภูเบศรก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2452 โดยท่านเจ้าพระยาอภัยภูเบศรหรือชุ่มอภัยวงศ์ ผู้ที่มีความกตัญญูต่อแผ่นดินซื่อสัตย์และจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์เป็นยิ่งนัก ทั้งนี้ภายหลังจากท่านได้รับเสด็จพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวขณะเสด็จประพาสเมืองปราจีนในปีพุทธศักราช 2451 ก่อนหน้านั้นยังไม่มีที่ประทับจึงได้สร้างตึกเจ้าพระยาอภัยภูเบศรด้วยต้องการให้พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวมีสถานที่ประทับแรม อย่างสมพระเกียรติหากพระองค์เสด็จปราจีนบุรีอีกครั้ง ประวัติเจ้าพระยาอภัยภูเบศรหรือชุ่มเป็นเจ้าเมืองพระตะบองคนสุดท้ายท่านเลือกจะทิ้งเมืองพระตะบองอันเป็นบ้านเกิดเดินทางมาปราจีนบุรีเมื่อปีพุทธศักราช 2450 เมื่อไทยต้องยกพระตะบองให้กับฝรั่งเศสเพื่อแลกเอากับเมืองตราดกลับมาสมัยลัทธิล่าอาณานิคมของฝรั่งเศส ในวันที่ 23 มีนาคมพุทธศักราช 2449 ยึดปีพุทธศักราชตามปฏิทินไทยในขณะนั้นที่กำหนดเอาวันที่ 1 เมษายนเป็นวันเปลี่ยนพุทธศักราชใหม่สยามก็ต้องลงนามในหนังสือสัญญาระหว่างสมเด็จพระเจ้าแผ่นดินสยามกับ President แห่ง Republic ฝรั่งเศส ซึ่งทำกันที่กรุงเทพ ยกมณฑลบุรพาอันได้แก่พระตะบองเสียมราชและศรีโสพลซึ่งเป็นดินแดนที่ขึ้นตรงต่อสยามมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 1ให้แก่ฝรั่งเศสแลกกับดินแดนของเมืองตราดและเกาะต่างๆในเขตสยามคืน
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ก่อนหน้าประเทศไทยเสียดินแดนให้กับจักรวรรดินิยมในสมัย
ให้อยู่ร่มเย็นเป็นสุข
ล่าอาณานิคม 13 ครั้ง
มาโดยตลอด
ไม่รวมเขาพระวิหาร
จึงได้มาพบกัน
ครั้งนี้นับเป็นครั้งที่
ณ สถานที่นี้
12 เป็นครั้งเดียวของการเสียดินแดนที่เจ้าเมืองสมัครใจ
เพื่อน้อมสักเภสัชกรหญิงสุภาพรทิติพรเลขาธิการมูลนิธิโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศร
ที่จะกลับคืนสู่พระราชอาณาจักร แบบชนิดที่ว่าตายเป็นตายไม่ขอเป็นข้าแก่ผู้ใด เจ้าพระยากทาธรถึงเมืองปราจีนบุรีในวันที่ 27 กรกฎาคม ปีพุทธศักราช 2450 ปลายปีที่อพยพกลับสยามพระยากทาธรธรณินหรือชุ่มผู้สำเร็จราชการเมืองพระตะบองและสมุหเทศาภิบาล มณฑลบุรพาคนสุดท้ายก็ได้รับพระกรุณาโปรดเกล้าแต่งตั้งเป็นเจ้าพระยาอภัยภูเบศร บรมนเนตรสวามิภักดิ์สมบูรณ์ศักดิ์สุกุลพันธ์ยุติธรรมสุรภาพทยาศัยอภัยพิริยะ บรากมพาหุ
เราได้ พยายาม ที่จะฟื้นฟูการพึ่งตนเองแล้วก็ ตึกเจ้าพระยาอภัยภูเบศรเนี่ยก็เป็นโลโก้ของผลิตภัณฑ์สมุนไพรอภัยภูเบศร ซึ่ง การต่อสู้กับ ลัทธิล่าอาณานิคม เป็นสัญลักษณ์ที่จะต้องเตือนใจเราเสมอว่า เรื่องของยาก็เรื่องหนึ่งนะที่เราจะต้องช่วยกัน ในการที่จะ ฟื้นฟู การใช้สมุนไพรของประเทศขึ้นมา
ค่ะ อยากทราบความสัมพันธ์ไทยกับเขมรนะคะ
จริงๆแล้วในความเป็นเพื่อนเป็นมนุษย์เนี่ย เรามีเพื่อนเป็นชาวกัมพูชามากมาย เรามีเพื่อนร่วมงานเป็นคนกัมพูชามากมาย ระหว่างมนุษย์ต่อมนุษย์เนี่ย เรามีความสัมพันธ์ที่ดี เราเป็นเพื่อนกัน เราช่วยเหลือกันได้เสมอ แต่เรื่อง การเมือง ต่างๆนั้น ก็เป็นส่วนของการเมืองนะคะ แต่เราก็ยืนยันว่าเราก็ สามารถที่จะเป็นเพื่อนกันได้ ช่วยเหลือกันได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงที่ มี ยุคเขมรแดงนะคะ ในตอนนั้นพี่ก็ไปที่ชายแดน แล้วก็ไป ออกหน่วยไปอะไรเงี้ย เราก็เห็นว่า ไม่มีอะไรที่เราจะไม่ช่วยเหลือกันนะคะ เราก็คิดว่า เป็นเรื่องหนึ่งที่เราจะต้อง ฟื้นฟูแล้วก็นำกลับมาด้วยสัมพันธ์ไมตรีที่ดีนะคะ แต่ขณะเดียวกันเนี่ย เราก็คิดว่า สิ่งที่ถูกต้องสิ่งที่ควรเนี่ย คนทุกคนเนี่ยมีร่วมกันแล้วก็รู้ว่าอะไรถูกอะไรผิดค่ะ ตึกเจ้าพระยาอภัยภูเบศรสร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2452 ด้วยประสงค์ที่จะใช้เป็นที่ประทับแรมของรัชกาลที่ 5 โดยท่านเจ้าพระยาอภัยภูเบศรนะคะ ท่านเจ้าพระยาอภัยภูเบศรเนี่ยเป็นเจ้าเมืองพระตะบอง เป็นเรียกว่าในตอนนั้นเนี่ยก็เป็น อยู่ใน การปกครองของสยามก็คือประเทศไทยนะคะ เราเองได้เสียดินแดน ไปหลายครั้งนะคะ ทั้งหมดเนี่ยประมาณ 13 ครั้งนะคะ 13 หรือ 14 ครั้งนี่แหละนะคะ ครั้งสุดท้ายก็คือ ปราสาทเขาพระวิหาร ในการเสียดินแดนแต่ละครั้งเนี่ย ไม่มีสักครั้งหนึ่งที่มีการอพยพใหญ่ ท่านเจ้าพระยาอภัยภูเบศรเนี่ยเป็นตัวอย่างของ ผู้ที่มีความจงรักภักดี แล้วก็ซื่อสัตย์ ก็ต้องเรียนอย่างนี้ว่าประเทศไทยเนี่ย ประกอบด้วยหลายชาติพันธุ์ แต่ละคนเนี่ยก็จะมีหลายชาติพันธุ์ในตัวเองด้วยซ้ำ เราก็อยู่กันด้วยความสงบสุข อยู่กันด้วยความสงบสุข เนื่องจากว่าเรามีศูนย์รวมคือพระมหากษัตริย์ นะคะ ท่านนี้ก็จึงเป็นตัวแทนของความ ซื่อสัตย์จงรักภักดีแล้วก็เสียสละ การเดินทางในสมัยนั้นเนี่ยก็คือ มีอันตรายอย่างมาก ออกเดินทาง เดือนเมษายนปลายเดือนเมษา ถึงปราจีนบุรีก็เดือนกรกฎาคม ในปีพ.ศ. 2450 50ซึ่ง การที่คนเราจะเสี่ยงขนาดนั้นแล้วก็ ข้ามเขาข้ามน้ำมาด้วยความยากลำบากขนาดนั้นเนี่ย ก็คงมีแต่ท่านนี่แหละเพราะว่าการเสียดินแดน แต่ละครั้งเนี่ย ไม่มีเจ้าผู้ครองนครหรือ สุลต่านเราเสียไซบุรีก็ไม่มีสุลต่าน องค์ไหน เสด็จมา พำนักอยู่ในประเทศไทย แต่ท่านเนี่ย เลือกที่จะแสดงความจงรักภักดีมันเหมือนกับว่า เราบอกเราจงรักภักดี อะไรคือการกระทำ เพราะฉะนั้นตำนานและเรื่องราวของท่านเนี่ย จึงเป็นแรงบันดาลใจให้กับ คนอภัยภูเบศรเนี่ยคิดถึงแผ่นดิน ก็เป็นจุดเริ่มที่เรามุ่งมั่นที่จะ ทำในสิ่งที่เกี่ยวข้องกับเรา เพื่อแสดงถึง สิ่งที่อยากจะทำให้ สังคมให้กับประเทศชาติก็คือการพัฒนาการแพทย์แผนไทยแล้วก็สมุนไพร ทุกครั้งที่เรา เห็นรูปปั้นของท่านเนี่ย ก็จะเป็นแรงบันดาลใจเป็นกำลังใจให้เรายืนหยัด ทำในสิ่งที่ถูกต้องในสิ่งที่เราเชื่อมั่น ในการที่เราจะต้องพึ่งตัวเองด้านยา